มาคืนหนึ่งแล้วเนาะนี่ รถเกลือเลยก็ได้วะใช่หน่อย ครับเดี๋ยวพาไปดูเสียแย่กินแล้วครับ
ชักเล่นไรเนี่ยนะโอ้วันนี้ก็อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินเหมือนเดิมนะครับ
ยึดหนอกล้วยอีกแล้ว
<laughs>
ดูครับตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็คันอื่นเขาไปเทนู่นครับนู่นบอลเทเขาอยู่นู่นครับ แต่ทำไมมาเทตรงนี้นี่นะ
เนี่ยวิ่งน้ำแตกเลยเพราะว่าไม่รู้
อันนี้ก็เสียเอครับนี่ คนขับรถไถ อืมอืมอืม
เอาเดิน ดิ้นละ
มาเลย
น้ำแตกแล้วนี่
<laughs> เนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นไอ้เผาขังเยซูจะกล้าดินไหมน่ะขาดปังดิ เผาขังเยซูคือคือของนายขาดเลยเดี๋ยวนี้ ครับมาดูรถไถจะหลังนะเอา เอาเอา เอาอีกเอาอีก เอาอีก <laughs> มานี่เขาว่าเด้รถคอนเทนต์คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เอา
ไป เอาเอา โอ้ ทำไมคนขาวล่ะ อืมอืมอืม <laughs> เล่นเล่นเล่น <laughs> ขี้ดินอยู่นี่นะนี่ นี่ขี้ดินนี่ โอ้ เอา ขี้ดินนะนะ ขี้ดิน ก้อนสำนี่ ขี้โคลนนะนะก้อนสำนี่ยัดอยู่นะ ยัดอยู่ก็ท่อน่ะ จริงๆ มันยัดอยู่ก็ท่อเนี่ย ขี้โคลนก้อนอย่างใหญ่เลย
เที่ยวหรอวะไม่น่าพอ